เอ้ยกูขอสักอย่างได้ป่ะมึงเอาหมดเลยได้ไงอ่ะ
มึงพิงทำไมอ่ะ
มึงพี่กูก่อนเขาไม่เป็นไรวันเนี้ย
มาหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมงง
ไม่เรายังไม่สวัสดีเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดี
อ่ะสองสามสวัสดีคร
เอค่
ค่ะ
ับ
ะ
อืม
อืม
เอ๊ะอะไรไงต่อ
ยังไงยังไง
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
จะบอกก่อนว่าเปลี่ยนแขกรับเชิญนิดนึงไม่ใช่แขกรับเชิญเปลี่ยน
เออ
พูด
เพื่อน
เปลี่ยนเพื่อน
ช้าๆ
เปลี่ยนเพื่อน
เพราะว่าเราเพื่อนเยอะ
ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยก็เห็นตามชื่อคลิปไว้แหละก็คือคั่นด้วยวงผู้หญิงบ้างเพราะว่าเราก็ไม่ได้แต่บ้าผู้ชายอย่างเดียวเนาะ
ใช่
เพราะว่าวงผู้ชายวงผู้ชายเงียบเลยกูอะ
เอาได้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้นี่เรียกได้หมด
อันนี้เรียกได้หมด
เรียกได้หมดรู้จัก
อ่ะขอคั่น
แล้ว
ทุกคน
ด้วยอะไรเจียวจ้าวนิดนึงนะคะ
เออ เจียวจ้าวก่อน
เดี๋ยวเจ้า
อ่ะต่อไปนี้เรา react เพลง Unnatural ป่ะ
ชื่อ
อัน
อันป่ะ
เพลงว่าอะไร
unnatural
Unnatural
ของ
Cosmic Girls
ค่ะ
ค่าย Starship อ่า ถ้ากูไม่พูดกูไม่มีอะไรพูดแล้วนะ
โอเค
โอเค
ไป
เริ่ม
ใครอ่ะ
อึนซอ
ซอ
จะพูดชื่อที่เราเรียกกันตลอดเลย
จะ
เดี๋ยวแฟนคลับไม่รู้
อุ้ยอุนซอลองเปิด
เพลงเขาแบบโยเยเนาะเพลงเขาแบบ
โอ้โหสดอา
โอ้โห นี่ชอบซอนอาร์มาก
ไงล่ะ
โอ้โห
โอเคซูบิน
โอเคดีโอ้ยซูบินสวยขึ้นนะดูเป็นสาวขึ้น
โอเค นี่คนนี้ดีกว่า
คนไหนดีกว่าไหนมาเร็วตอนนี้มาเร็วมาก
คนไหนดีกว่าคนไหนก่อน ดีผมของวงผมของวง
โอเค ชื่ออะไรนะคนเมื่อกี้
ป้าเป็ด
ป้าเป็ดดาวอดาว
ลูดาสวยมากไม่ใช่ลูดาโบนา
ดายอง
โบนา
โห ผอมลงมาก ผอมลงมาก
สาวสวยมาก
ฟิลเลอร์ปาก ห้า ซีซี
ไม่
ค่ะ
นึกว่าจะผอมลงแต่ในรูปนะเนี่ยผอมลงจริง
ตอนนี้คือไม่ฟังเพลงเลยนะดูดูแต่ เอ็ม วี
เดี๋ยวเราไปดูไลฟ์อีกรอบ
โอ้ยเอ็กซี่
เอฟซีดีมากเหมือนเดิม
เอ็กซี่ดีมากผอมลง
เลิศ No way
อืมซูบินน่ะ
ซูบินดีขึ้นเนาะ
เลิศนะ
ดูโตดูโตจริงดูเปรี้ยว
ดูโตขึ้น
ได้ลอง เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวดูว่าใครหอน หรือเธอฟังแล้ว
นี่คิดว่าจะจองหอนดาวปะ
ฉันว่ายอนจองอืมนี่ก็ไป
ก็ต้องยอนจองปะโอ้โห
ปากปากอิ่มมากอิ่มอะไรขนาดนั้น
สิบซีซี
โหโบนา
อุ้ยซอนอา
อุ้ยสูช้ำปากช้ำ
อืม ผมน้ำเงินเข็ดฟันหนึ่ง
ดูแพงขึ้นทุกคนเลยเนาะ
อืม
ดูโตดูเป็นแบบเป็นสาวแล้วอะเป็นสาวครบทุกคนแล้วอะ มีซอฟกับหมวกสีตรงนี้
อือหือ
โอ้ลูดาคือสวยมาก
ว้ายลูกสาวเธอตาเฉียว
แต่งหน้าเวอร์นะ
ลูกสาว
แต่งหน้าเวอร์
ลูกสาวเขา
ยังไม่หอน
ยัง
กูอุตส่าห์ลุ้น
ให้มานิดนึง
อุ้ยท่านี้เลยโอ้ย
อุ้ยดิว ซอนอาสวยมาก
โอ้ยอยากเต้นไอสัตว์
มาบ่อยนะ
ลองเยอะอยู่นะ
เออ
แต่กูยังดูไม่ออกว่าใครหอน อืมนี่ไงที่เธอถามว่าใครซอนอาจริงด้วย
ผอมมากผอมลงเยอะมาก
ท่าเลิศอ่ะ
เพอร์เฟกเปรี้ยวมาก
เลิศ
ท่าเลิศ
สวยมากเมื่อกี้
สภาดีมาก
ยอลืมสวยมาก
เลิศ
เหมือนจะแบบผัดกันหอนปะผัดกันผัด
เลิศ
มันไม่ได้เป็นเพลงที่มีหอน
กันผัด
high note อะไรขนาดนั้นแต่แบบ
ไปเลยอ่ะเหมือนผัดกันเสียงสูงอ่ะ
เพลงเป็นฟังเหมือนเพลงมาเต้นอะ
อืม
เพลงแบบมาแล้วค่ะ
เพราะปกติก่อนอันนี้ก็เพลงช้าๆน่ารักแบบใสๆฟังใสๆ
ในผับคือต้องมาแล้วอะ
หรือถ้าเต้นก็เต้นไปเลย
แต่อันเนี้ยคือต้องเอออันนี้คือต้องเต้นแล้ว
แต่ว่า costume ดีมาก ไม่
เขาตุ้มดีมากจริง
Starship อะเนาะ
เออ
ไม่เคยแกล้ง
สตาร์ชีไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยแกล้งเด็ก
ไม่แกล้งเด็กชุดสวย
ดูไลฟ์ต่อ
อันนี้เป็น เมื่อวานป้าเป็น
ทำใจก่อน
showcase เมื่อวาน
หนึ่งวันที่แล้ว
ใช
โอเค่ อ่ะเรามาดูนะคะว่า
ลูกสาวผอมลงจริงหรือเปล่า ผอมจริงค่ะ
อือหือ หน้าชัดมากเลยอ่ะ
เขาชอบให้ซันอากับยอนจอนอยู่ใกล้กันเนาะ
เลิศ อืมอืม อ่ามีเซ็ตไม่ได้เต้นอีกแล้วค่ะ อีสัตว์
ได้พักได้พัก โอ้นางสวยมาก
หอมมาก
ผอมมาก
ยอลืมสวยมากเหมือนพี่คริสหอวังมาก
สีผมสวย
สีคือน้ำเงินคือน้ำเงินจริง
อืม
blue black หรอ
ๆไม่สีน้ำเงินเลย
ไม่ blue มันคือน้ำเงินสว่าง
ดีมาก
เขาดีมาตลอด อ
ชอบโนเวย์มากเลยอ่ะไม่รู้เป็นไร
ื ม
No way
ยอริมยอริมจึ้งนะว่าไม่ได้
จึ้งมากสวยแบบสวยอ่ะ
วะ
มันก็ต้องจึ้งกันหมดแล้วปะ
ชอบท่อนเนี้ย
แต่โมนาลองลอยนะ
ผัดกันดัน
เอาจริงๆซอนอาก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่แบบ มันลุคมันแบบเห็นแล้วว่ามานะเออลุคมาแล้วอะลุคคือมาเห็นแล้วต้องจำอะ
เขาเด่นด้วยลุค
นี่ก็เพิ่งลองเปิดอะเพิ่งมาปะ
ใช่
ใช่ เนี่ยชีลองเยอะ
เยอะมาก
เออคนนี้ลองเยอะ
ซูบิน
ลูดาคือเพิ่งมาเลยค่ะ เลิศ อืมจริต เอ็กซี่ดีมาก
เซ็กซี่
โอ้
ไม่ใช่เนี่ยดีมากเลยอะ
โอ้ย
เซ็กซี่อะไรขนาดนั้นน่ะ หืม
ก็เคยไปเต้นแล้วนะท่าเมื่อกี้
ทำไมต้องแซบดีๆหรอ
ไม้ตัดเพลงไม่เล่นตัดเพลง
กูไปเต้นท่าเดียว เต้นยังไงให้เป็นผู้หญิงก่อนท่าเมื่อกี้
ลูกเธอเลิศอ่ะ
เหมือนทุกคนได้ผลัดกันร้องเพลงเนี้ยไม่มีใครแบบว่าไอ้นี่เออ
ไม่มีใครจมไม่มีใครหาย โอ้โหลูดาแบบ
ดูซอนอากูก่อน จบกลางทุกเพลงค่ะ
ซอนนาสวยมากเลยอ่ะ
ตายดีกว่า ดีอ่ะ
อุ้ย
เครียดว่ะอยากฉีดปากเลย
โอ้ย
แต่ฉีดปากไม่รู้จะเข้ากับหน้าหรือเปล่านะแต่อยากฉีด
happy มึงมันพูดไม่ออกมึงมันแบบ
happy
ดีมาก
เนี่ยฉันรอมาดึกวันที่จะแบบเอ้ยได้ดูอ่ะ
แต่เหมือนแนวเพลงเปลี่ยนเลยปะ
เพลงเปลี่ยนเพลงรู้สึกว่า
มันไม่ใช่เพลงแบลที่เราฟังสบายๆแล้วอะ
อืม
แบบ Butterfly ก็
ดูดูเป็นแบบ
กึ่ง
เขาเรียกอะไรดูเป็นไม่ใช่แบบนิยายเหมือนแต่ก่อน
เออ
เออเออเออมา
ดูโตขึ้นดูแบบ
เออ
อ่า
ตอนแรกแบบจาก Butterfly ก็ยังแบบยังก้ำกึ่งใช่ไหมอันนี้ก็แบบเหมือนฉีกไปเลยแต่แต่ก็ยังดูเป็น cosmic อยู่ยังดู
ส่วนมากวงเนี้ยจะมีท่อนฮุกติดหูปะหรือมันจะมีท่อนติดหูที่เป็นเพลงที่แบบ เราเคยเราชอบฟังอะ
เออแต่อันเนี้ยมันจะติดท่อนเออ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 
เออแต่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งใจฟังคือฟังครั้งแรกอะแล้วมันก็อยากคือต้องไปตั้งใจฟังก่อน
อะไรอย่างเงี้ย คือไม่คือพอเราดูครั้งแรกเราก็ดูทั้งชุดดูทั้งหน้าดูทั้งเสียงทั้งท่าเต้น
มันก็เลยแบบ ไม่ได้ตั้งใจไปทางนาทางใดทางหนึ่ง
ทางใดทางหนึ่งแต่ว่าหลักๆแล้ว happy
happy
ชอบทุกคนทุกคนสวยแล้ว
happy
ทุกคนสวยเป็นตัวเองอะ
ทุกคนสวยแบบ สวยแล้วจริงๆที่แบบโตเต็มเป็นสาวเต็มวัย
ใช่เราต้องเมาก่อนว่าเอาจริงๆถ้าดูแบบว่าเหมือนที่เราดูเมื่อก่อนจริงๆเพลงเก่าๆก็จะแบบมึงแบบยอลืมยังไม่ค่อยได้นะดายองอะไรอย่างเงี้
ใช่คนนี้ยังแบบ ยังสวยไม่สุดยังรู้สึกแบบ
ย
อืม
อีกนิดนึง
ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้คือทุกคนแบบสวยแล้วแล้วแบบไม่ซ้ำกันเลยลุคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเลิศ
ประทับใจ สามคน ซอนอาเรื่องแบบความสวยยอนจองเรื่องความผอมลงมาก
อ่า อืม
กับลูดาที่เหมือนแบบตอนแรกลูดาน่าจะไม่ได้แบบจะดูน่ารักอะจะดู
อืม
เออแต่อันนี้ดูโต
น่ารักอะสดใสอันนี้ดูตัวแล้วแบบหน้าเข้ารูปสวยมากแล้ววี
อืม
ไม่มีอะไรที่ดูแปลกเพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงลูดาอาจจะดูแปลกๆนิดหน่อยสำหรับนี่นะ แต่
อืม
อืม
ตอนนี้สวยมากสวยไม่ไหวแล้ว
อ่าเธอคุณแม่ว่าไงสามคน
สามคนเหรอยอนจองสี่
อายอนจองหนึ่งเพราะ
หนึ่งตอนจำหนึ่ง
ยอนจองเพราะว่าเขายังไงอะผอมลงอะแล้วก็แบบ
ลูกสาวเขา อืม
ไม่หลอกดาวนึกว่าจะแบบตอนแรกดู
แต่หนูว่าจะได้หอนเยอะกว่านี้นะนึกว่าแบบว่าจะมีหอนแบบเซอร์ไพรส์
เออ ใช่แต่ว่าก็ต้องแบ่งให้คนอื่นบ้าง
ก็หอนอยู่นะ
ก็หอดเยอะอยู่
อ่ะ
เหมือนมีคนเหยียบตีนแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
แอะจบ
อ่ะ ก็แบบเอ้ยไปกัน
อีกคนที่สองคนที่สอง
คนที่สองเหรอ
หรือไม่มีชอบดูยอนจองคนเดียว
ไม่แต่
ไม่มีก็ได้ตอบไม่มีก็ได้นะ
แรงนะ
นี่ชอบ
ก็มันจะดูคนที่ชอบไง
เอาไอ้คนนึงอ่ะอีกคนนึงพอถ้ามันเลือกยาก
อีกคนนึงเหรอ ถ้ามันเลือกยากคือคือก็ซอนอา
อ่ะฉันว่าแล้วเพราะชีพูดอยู่แบบวันสองคน
ซอนอาคือลุคลุคคือมันแบบว่า
เออแบบซอนอา
ลุคเดิมแต่แต่สวยขึ้น
ลูกเดิมแต่ทำไมว้าวก็ไม่รู้
เออไม่เปลี่ยนเลยอ่ะไม่เปลี่ยนเลยคือยังเป็นซอนอาที่เราแบบชอบ
อืม
เป็นซอนอาที่สวยขึ้น
อยู่ แต่สวยแบบเออสวยขึ้นดูแพง
สวยขึ้น
อืม
ใช
ขึ้น
อืม่
อืม
หล่อนล่ะ
ก็ที่หนึ่งก็ต้องซอนอาอยู่แล้วแบบยืนหนึ่งเพราะว่าโคเป็นซอนอาแล้วก็รู้สึกว่าชี inner แบบดีขึ้นนะแบบเมื่อก่อนชีจะเต้นหน้าแบบ แข็งแข็งหน่อยกว่านี้
ใช่
อืม
เพลงใน inner ดีส่วนคนที่สองอันเนี้ยกูว้าวสุดไม่มีใครพูดถึงกูชอบดาวอน
ดาวอน
มันดูแพงมันดูแบบ
ดาวอนคนไหนอ่ะ
ผมน้ำเงินเนี่ยมึงจำไม่ได้มึงจำมันมึงไม่เคยจำดาวอนได้
ดาวอนไง
แล้วกูพูดต้นคลิปว่าอะไร
เลย ไม่ใช่แต่มึงไม่เคยจำเขาได้เลย
ดาวอนคือพี่คริสหอวังเหรอ
ดาวอนคนสูงสูงไม่ใช่ดาวอนคือคนสูงสูง
กูไม่รู้ว่ากูกูฟังไม่ทัน
เฮ้ยเธอ เรารู้แล้วว่าอ๋อคนนั้นคือดาวอนแต่ว่า taste ใคร taste มันแล้วกัน
ไม่ใช่แค่จะบอกว่าแพงคือกูบอกว่าว้าวเฉยๆเพราะว่า
เออแต่สวย
หมาย
สวย
ขึ้น
ถึงว่าอะว่า
ขึ้น
เอ็ม วี เก่าๆอะเอาจริงๆคือกูไม่ค่อยดูเพราะชีไม่ค่อยได้ airtime ด้วยแล้วกูก็จะเหมือนแบบผ่านตาไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันดูแบบอุ้ยมาอีกแล้วอุ้ยมาอีกแล้วอย่างเงี้
เออ เออแต่อันนี้ เออแต่อันนี้แต่อัน
ใช่
ย
นี้ไม่มีกูไม่ได้ตินางเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาดู เอ็ม วี กูจะติ
จะชอบติอืมอืมอืม
ตินางบ่อยมากแบบเรื่องชุดเอยผมเอยแบบโดนแกงอ่ะ
อืมแต่
อืม
แต่อันเนี้ยคือแบบเออดีขึ้นชุดเออ
อันนี้ดี ไม่เพราะบอกว่าเป็นวงที่ตามกันหมดเลยใช
เป็นคนที่ตามอยู่แล้ว
ใช่
่
วาไรตี้ต่างๆอะไรเงี้ย
ตอนแรกไม่ตามหรอกนี่ค่ะซอนอา
เขาบอกเขามาด่าเลยใคร
แล้วพอตอนแรกนี่ก็ไม่ตามตาม
มัน
ตอนนี้ก็ไม่ตามวงอะไรวะสิบสามคนตอนแรกถามว่าวงอะไรสิบสามคนน่าสนใจน่าสนใจ
เพราะมัน แล้วจะบอกก่อนว่าเออ และเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเพื่อนชอบคนไหนอ่ะจะไม่ชอบซ้ำเพราะไม่อยากแย่งแต่ซอนอาเป็นอะไรที่แบบ
อืม ทุกคนแบบ
เอออยากแย่งอะขอละไหว้แหละแบบไหว้แหละขอชอบด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย
นี่ถ้าไม่ถ้าไม่มียอนจองก็ต้องก็ก็ซันอา
คนนี้จะเป็นคนชอบแบบว่าตัวพลังเสียงของของวง
ใช่เพราะว่านี่ชอบชอบจากรายการไงโปรดิวแล้วก็เลยแบบอุ๊ยเด็กคน
เออชอบจากรายการ
อืม
เนี้ย
ไปย้อนดูไง
ใช่แล้วก็เลยแบบอ๋อเอาเอาเอาแล้วก็
happy ตามตลอด
ตามตลอดตามไม่หยุดตอนนี้ก็คือ
happy
ตามจนเนี่ยไปดูวงใหม่แล้วยิ่งยังพูดยังวงนี้อยู่อ่ะจนแบบว่ามึงพอเถอะ ไปแล้วนะ
แล้วก็นั้น
ไปละ
พูดเยอะแล้วบ๊ายบายจ้า
เออ